วันนี้พาไหว้ ไหว้จุดธูปเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ จุดธูปเรียบร้อยแล้ว ถวาย ทำบุญสะเดาะเคราะห์ค่ะ น้ำมันตะเกียงที่ตามศรัทธาแล้ว ทำบุญค่าธูป เรียบร้อยแล้วสำหรับปีใหม่นี้นะคะ ได้รับพรแล้วขอพรแล้วกลับบ้านกันค่ะ The Big M กลับบ้านกัน ทำภารกิจที่วัดนี้แล้ว แล้ววันหลังค่อยมาถ่ายทำ กุฏิเก่าของหลวงพ่อสูงนะคะ วันนี้รีบกลับก่อน เดี๋ยวช่างมารอ สวัสดีค่ะ รถรุ่นนี้ยังมีอยู่เหรอ <laughs> รถรุ่นนี้ยังมีอยู่เหรอ
ครับ
รุ่นเก่ากึกเลย ของป้าแสงเพิ่งขายไป ขับดีนะ
ครับดีครับ
รุ่นนี้วินเทจเลยอ่ะ
ครับ
มีคนมาขอซื้อป่ะ
ให้ให้ห้าหมื่นห้าครับ
ละเออ ให้มันได้ราคาก่อนเนาะ อืม ของคุณเองเหรอคะ
ครับ
โอ้ดีจังเลยอ่ะ รุ่นอะไรเนี่ย
หนวดสามห่วงครับ
อืม แจ๋วแจ๋วขออนุญาตถ่ายนะ
ครับ
อืม เข้าไปดู YouTube ได้นะพี่รภานะ
ครับ
ดู YouTube ป่ะ <laughs> เอ้ยไอ้ นมยายยี่มาทักทายกัน ขอบคุณค่ะ แจ่มเลยป้าแสงมีซันนี่ ขายไปแล้ว รุ่นรุ่นแรกอ่ะ ขับขับเคลื่อนสี่ล้อเขาเรียกอะไรนะ ขับเคลื่อน
ซาลูนนะ
ฮะ
ซาลูนนะซันนี่ซาลูน
ซันนี่ รุ่นอะไรไม่รู้อ่ะ
ซันนี่
ที่เบียเก่ากึกอ่ะ ตัวถัง import มาจากญี่ปุ่นน่ะ import มาเลย ตัวถังนี่ปึ๊กเลยนะ ตัวถังนี่แข็งแรงมากเลยอ่ะ
ซาลูนนะซาลูนเครื่องยนต์เครื่องพันหก
ไม่รู้รุ่นไหนไม่รู้ พันสามพันสาม
พันสามเลยเหรอ
อ่า เครื่องดี เครื่องดีมากเลยอ่ะ เอ้ยมันมันมันตัวถังดีมากเลย แต่เครื่องเนี่ยต้องไป up หน่อยนึง เครื่องมันกระตุกนิดนึง ซื้อมือสองมา ตอนนั้นยังทำงานข้างนอกอยู่ใช่ปะ แต่ช่วงหลังไม่เอาไม่ได้ไปไหนต้องมาเสียตังค์ทำนุบำรุงดูแลเขาใช่ไหม
ครับ
ก็เลยปล่อยไปเลยขายไป ขายไปสามหมื่นเองนะเฮ้ยห้าหมื่นห้าหมื่น
ครับโอ้ยก็ได้ราคาอยู่
ห้าหมื่น ไม่ได้ราคาอยู่เพราะ import มาไง สวัสดีค่ะคุณยาย <laughs> ไปละไปละ
จ้า
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
โชคดี
ค่ะ ค่ะ ไปค่ะ นี่ เห็นไหมนวกะ ผู้สร้าง ที่เอาไปโชว์ตอน วัน ทำอะไรนะ ข้ามคืนสวดมนต์ข้ามคืนนะคะ นี่ก็เป็นโบสถ์โบสถ์ก็ยังอยู่สวยงามเหมือนเดิม เมื่อวานก็มาบวชนาคที่โบสถ์นี้ ไปค่ะ กลับบ้าน กลับบ้านไปดูช่างทำต่อเติมบ้าน ก๋วยเตี๋ยว ไปเลยค่ะ ไปเลยไปเลยไปเลย ก๋วยเตี๋ยวน่าอร่อยนะวันหลังจะมาอุดหนุน ก๋วยเตี๋ยวแบบโบราณน่ะ โบราณบานบุรีก๋วยเตี๋ยวแบบนี้จะอร่อย รสชาติอร่อยมาก หลงกาแฟไม่เปิดเลยอะ วันนี้หลงกาแฟ ยังไม่เปิด เขาเปิดตอนไหนก็ไม่รู้ เราก็กลับบ้านเราก่อนดีกว่า ขอแซงก่อนนะคะ ไปก่อนนะ ขอแซงนะ ขอแซงนะ โอเค ขอบคุณครับ ไปแล้ว โอ้ เขายังใส่บาตรอยู่นะเนี่ย แปดโมงกว่าแล้ว ไปกันค่ะ กลับบ้านเรา กลับบ้านเราดีกว่า แล้วเราก็เปิดไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวให้สัญญาณกลับบ้านแล้ว เอาแยกสี่สิบห้า พหลโยธินสี่สิบห้า ข้างหน้าก็เป็นวัดราชโยมธรรม ยังอยู่เหมือนเดิม กี่ปีกี่ปีก็ตั้งอยู่เหมือนเดิม ไม่เหมือนคน ตามกาลเวลา อ้า กินอะไรอ้า กินข้าวเหรอ ทักทาย น้องวิน น้องวิน มาถึงแล้วค่ะ หมู่บ้านเลิศอุบล เลิศอุบลของเรา เลิศอุบลจริงๆ เลิศอุบลสมใจ เข้ามาแล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย นี่มั่นคงแล้วขับมือเดียวก็ได้อยู่ อ้าวรถมา จอดให้รถเข้ามาก่อน จอดให้รถมาก่อน มาเลยค่ะ เหมือน เหมือนทางวันเวย์ มันมีสองเลน แต่ใช้ได้แค่เลนเดียว อีกเลนหนึ่งเขาใช้เป็นที่จอดรถ ก็เลยต้องชะลอ สวนทางกันไม่ได้ ต้องหยุด ต้องหยุดให้อีกคันมา เรามีน้ำใจซึ่งกันและกันค่ะ หมู่บ้านเลิศอุบลนะเลิศจริงๆค่ะ เลิศทางน้ำใจ เลิศจิตใจ เลิศความเป็นอยู่ เอื้ออาทรต่อกันค่ะ ไม่มี ไม่มีที่จะคิดเล็กคิดน้อย เพื่อนบ้านจิตใจดีงามค่ะ ที่นี่สมกับเป็นเลิศอุบลจริงๆ ขอชื่นชมค่ะ พวกเราชาวเลิศอุบลยินดีต้อนรับนะคะ มาเลยค่ะ ทุกหลังคาเรือนยิ้มแย้มแจ่มใส น้อยนักที่จะมี แต่ส่วนมากจะโอเค เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ <coughs> ยิ้มแย้มแจ่มใส เบิกบานสำราญใจ สมกับชื่อว่าเลิศอุบล บนเป็นดอกบัว ดอกบัวแย้มเบิกบาน ต้อนรับ สม่ำเสมอ ตลอด ดอกบัวที่เลิศเลิศประเสริฐศรีนะคะ มีได้ที่เลิศอุบลนี่นะคะ จอดจอดให้รถไปก่อนพอรถเขาตามหลังมาหลบกันค่ะหลบก่อนเขาจะได้ไปได้นะคะเราจะไปไม่ได้รถก่อสร้างแล้วเราก็จะเหยียบขี้หมานะอ้าวรถมาส่งของบ้านเราเองเหรอโอ้มาส่งของบ้านเราเองเหรอเอาเข้าไปถอยรถเปล่าจะเข้าบ้านฉันน่ะเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ฮ่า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 เราเองจะตกใจอะไรก็เราเองเกะกะเปล่าเกะกะก็เกะกะเอาเจ้าของบ้านเองอะ
นั่นแหละ เดี๋ยวเข้าไปนั่ง
ตรงนี้เหรอเอาของลงอย่างเดียวไม่ใช่เหรอโอเคแต่แป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ได้ครับ
สรุปว่าว่าลงได้ไหมจะเลื่อนให้โอเคอย่ามาเฉียวบิ๊กมอป้านะนี่เรามีเรามีนามเรามีชื่อว่าบิ๊กมออ๋อรถเข้ามาส่งของพอดีเลยค่ะนะไว้เป็นหลักฐานห่างน้อยห่างซ้ายหน่อยไม้ไม่ทิ่มตานะจอดได้อยู่ใช่ไหมเข้าได้อยู่ใช่ไหมโอเคอ่ะป้ายทะเบียนจะหลุดแล้วนั่นน่ะตรงมาตรงมามาได้ได้ยาวสองเมตรสองเมตรสองเมตรเข้ามาได้อีกได้อีกโอเคเนี่ยบอกทางเขาด้วยวันนี้ทำอะไรบ้างคะรัศมีแขอ่ะคุณดาวเรืองคิดว่ารัศมีแข <laughs> เพื่อนเพื่อนในเรืองเองไอ้นี่ดาวเรืองนี่ดาวรุ่งเรือง <laughs> เสียบได้ไหมล่ะ
ได้
วันนี้จะตัดอะไรคะ
ผมจะตัดต่อไประดับ
ระดับเหล็กเหรออ่าเราบันทึกไว้แล้วนะว่าวันนี้คุณจะทำอะไรบ้างอะ <laughs>
ลึกเลย
วันนี้มาส่งอะไรคะก่อประตูเหรอคะเขาเรียกอะไรไม้อะไร
วงกบประตูวงกบครับเก้าสิบสองเมตรครับมวลเบาห้าสิบก้อนครับ
กบประตูกบ เหรอ อ๋อเหรอคะจากที่ไหนมาคะเนี่ย
แถวกลางซอยเนี่ยครับร้านประหลยน
ร้านร้านตรงนั้นใช่ป่ะ
ร้านประหลครับไอ้ร้านมงเจริญมงคล
ที่เปิดใหม่ ด้านขวามือ
ตาเบเยอร์
ขวามือใช่ป่ะร้านที่อยู่ขวามือใช่ป่ะ
ครับ ขาไปอยู่ขวามือครับ
อ๋อเสียงดัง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  ขน เดี๋ยวไปดู เราไปแอบดูด้านโน้นดีกว่าว่าเขาทำอะไรกันบ้าง <laughs> ตัดเหล็ก ตัดเหล็กวัดระดับ นี่เรามาดูก่อนว่าเขาทำอะไรกันบ้างนี่เห็นไหม กำลังต่อเติมบ้าน พัฒนาให้มันดีเราจะได้มีที่ทำมาหากิน ฮัลโหล เกิดมาเอง <laughs> ถมดินเหรอ มันมี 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 มันมีขี้ไก่เดือนไหม
บ่พอดอกอ่ะ เออเอาทรายมาอีก สายอยู่ไหน พูดแล้ว
อืม ไม่ใส่บูทเหรอ มีขี้ไก่เดือนป่ะ ที่บ้านนี้มีขี้ไก่เดือนเยอะนะ รู้เปล่าอ่ะอีสานขี้ไก่เดือนเขาเรียกอะไรอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอโหปกติมันเยอะนะ ไส้เดือนอ่ะ
มันไม่ใช่ฤดูนี้ มันไม่ใช่
ไส้เดือนเยอะนะ มันหลบไปไหนหมดล่ะ ดินดมสมบูรณ์มาก
ตรงไหนเปียกๆอ่ะตรงนั้นแหละ
วันนี้เขาจะกบดิน เขาจะกบหน้าดินแล้ว เว้ยเราต้องเก็บอุปกรณ์ดิฝุ่นน่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดหลังบ้านให้เรานิดนึงสิเราจะมาเก็บถ้วยเก็บจานก่อน เดี๋ยวมันเป็นฝุ่น ขอเปิดนิดนึงก่อนนะ ขอเดินเหยียบนะ
นี่ไง นี่
ไม่มีขี้ไก่เดือนเหรอ
นี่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 
เย้ยเห็นว่าดินดมสมบูรณ์ อย่าไปเหยียบมัน เดี๋ยวขอเก็บถ้วยเข้าบ้านก่อน แล้วต้องไปเปิดข้างใน อย่าเพิ่งงับประตูนะ <laughs> อย่าเพิ่งงับประตูนะ ค่อยจะมาเปิดเก็บของก่อน อ่ะแล้วช่างนงไปไหนอะ ช่างนงยังไม่มาเหรอ
มาแล้ว
อ๋อ เสียงดังหน่อยนะคะ ต้องไปด้านโน้น ด้านนี้เขาตัดเหล็ก เราต้องเอาไปด้านโน้น แล้วเราจะมาเก็บถ้วยเก็บจานเราเข้าบ้านก่อน เพราะว่าฝุ่นมันเยอะ วันนี้ วันนี้กลบ เอาดินกลบหน้าละ <laughs> ตั้งโดน วันนี้เอาดินกลบหน้าละ <laughs> อ้าววันนี้ซินนี่ไม่มาเหรอคะรัศมีแข ซินนี่ไปไหนอะลูกสาวคุณอะ พักหลายวันเนี่ย
ยัง
กล้วยนี่คิดว่าอีกนานไหมกว่าจะได้กินอะ
โอ้ยนาน
เนาะ
ยังไม่แก่
ยังไม่แก่ใช่ป่ะ เออ เอาดินดินกลบให้มันหน่อยนะ เอารดน้ำไปด้วย เอาน้ำรดไปด้วย ขอบคุณครับ เอาดินดิน ให้มันตรงๆหน่อยนะ มันจะเสียหลักอยู่แหละ เอาดินมากลบข้างในแล้วค่ะ จะเทพื้น เทพื้นข้างใน ไวเหมือนกันนะ เขาต้องเร่งสิ ไม่งั้นเขาต้องเสียค่าจ้างแรงงาน อันนี้ก็ขน ขนก่อน ดูก่อน อ๋อลงหมดแล้วเหรอ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องเซ็นอะไรใช่ไหม ไม่ต้องเซ็นบินอะไรใช่ไหม แล้วช่างนงเข้าไปไหนแล้วช่างนงไม่มารับของอืมสั่งอิฐ สั่งอิฐเพิ่ม เสียงก็ดัง รถไปแล้วไปแล้ว ส่งวัสดุก่อสร้าง สั่งเพิ่ม สั่งวงกบประตู แล้วก็อิฐ คุณเรืองนี่เขาเรียกอิฐอะไรอ่ะ อิฐบล็อก แต่ก่อนเป็นอิฐบล็อกเดี๋ยวนี้เขาทำเป็นแบบนี้นะ ทำเป็นอิฐอะไรอ่ะ ก่อนเป็นอิฐบล็อกพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ เสียงดังเชียวเข้าบ้านดีกว่าค่ะ เข้าบ้าน เข้าบ้านแล้ว สำหรับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะที่ติดตาม อย่าลืม นี่ต้องดูบิ๊กมอลเลย บิ๊กมอลเข้าบ้านแล้วค่ะ บิ๊กมอล <laughs> My My Big Mall เข้าบ้านแล้วค่ะพาไปทำบุญแล้วก็กลับเข้าบ้านอย่างปลอดภัย ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องอภิรพาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ